ไข่ขาวให้ตั้งยอดพอดีเป๊ะเหมือนกันทุกครั้ง แบบไหนที่เรียกว่าดีที่สุด
ดีที่สุดอยู่ที่สูตรของเราก่อน ให้เราเข้าใจแบบนี้นะว่าการที่ขนมอ่ะมันถูกแยกไข่แดงไข่ขาวอ่ะซึ่งบางสูตรอ่ะอาจจะไม่ใช่นะเชฟมดยกอย่างไม่ใช่ชิฟฟ่อนอย่างเดียวบางทีอาจจะเป็น flourless cake เป็นเค้กชนิดอื่นๆที่ต้องมีการแยกไข่แดงไข่ขาวเพื่อต้องการขึ้นฟูของไข่ขาวทีเนี้ยถ้าไข่ขาวเป็นตัวขึ้นฟูและเป็นตัวกำหนดโครงสร้างของตัวขนมเป็นหลักไข่ขาวก็จะมีความสำคัญในการที่ต้องกำหนดให้พอดีเป๊ะเหมือนกันทุกครั้งนะคะวิธีการที่เชมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนาะ วันนี้จะมาแชร์แบบเป็นสั้นๆให้ลองให้คุณลองไปใช้ดูก่อนก็คือจริงๆอ่ะมันเรียกว่าค่า เอส จี เอส จี ก็คือ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนาะเรียกว่าค่าความถ่วงจำเพาะนะคะเราใช้กันมากนะคะในการควบคุมปริมาตรในการที่จะวัดความขึ้นฟูจริงๆมันไม่ใช่แค่ไข่ขาวนะวิปครีมก็ได้นะคะเค้กประเภทอื่นก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ในการขึ้นฟูแล้วจำเป็นที่ต้องให้ความขึ้นฟูนั้นมีความเสถียรเท่านี้ เราจะใช้ค่านี้เป็นตัววัดวิธีการก็คือว่าให้เราเนี่ยนะคะเอาถ้วยตวงชนิดอะไรก็ได้ส่วนมากเนี่ยก็จะใช้ประเภทแบบครึ่งถ้วยตวงหรือบางทีอาจจะน้อยกว่านั้นแต่ถ้วยตวงชนิดนี้ต้องไม่เปลี่ยนไปนะคะอย่างถ้าเป็นเชฟที่เขาสอนกันเนี่ยบางทีเขาก็จะพูดว่าเฮ้ยกำหนดมาเลยหนึ่งร้อยคือถ้วยตวงเนี้ยตวงในปริมาตรน้ำเนี่ยได้หนึ่งร้อยกรัม นะคะให้กำหนดมาเลยถ้วยนี้จะไม่เปลี่ยน จะต้องเป็นถ้วยชนิดนี้เหมือนเดิมพูดง่ายๆคือตวงปริมาตรเนี้ยต้องได้เท่านี้แต่ถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยเอาปริมาตรมากกว่านี้ได้ไหมคือฉันหาได้เท่านี้ก็ได้แต่ทุกครั้งจะต้องไม่ได้เปลี่ยนถ้วยนะนะคะอันนี้คืออันที่หนึ่งอันที่สองก็คือให้เราเนี่ย ได้ค่าที่เราทำทุกครั้งอย่างยกตัวอย่างนะสมมติวันนี้เราทำ flourless cake ก็คือเค้กที่จะใช้ไข่ขาวในการขึ้นฟูแล้วบางทีก็จะต้องใช้ไข่แดงด้วยนะคะหรืออาจจะมีเนยเป็นส่วนประกอบนะคะพวกนี้วัดแบบนี้หมดหลักการก็คือให้เอาตัวไข่ขาวที่เราตีเนี่ยที่เราคิดว่าดีแล้ววันนี้ตีดีแล้วนะคะให้ชั่งน้ำหนักเอาไว้ นะคะทุกครั้งหลังจากที่เราตีได้มาตรฐานได้ตามปริมาตรที่เราอยากได้ก่อน ชั่งน้ำหนักก็คือตักลงไปให้เต็มถ้วยตวงเลยค่ะแล้วก็ปาดออกนะคะทำเหมือนเราตวงส่วนผสมในถ้วยตวง จากนั้นก็เอาส่วนนี้ไปชั่งน้ำหนักก็คือเอา น้ำหนักถ้วยเนี่ยให้แทออกไปก่อนก็คือให้ไม่มีน้ำหนักถ้วยเพื่อที่เราจะจดว่าไข่ขาวที่เราตีได้ปริมาตรวันนี้นะคะสมมติว่าตีได้ในถ้วยตวงเนี้ยคือสี่สิบกรัมก็คือไข่ขาวในปริมาตรที่ตีฟูเนี่ยคือสี่สิบกรัมแล้วเราก็เอาสี่สิบกรัมเนี้ยจดไว้เป็นค่านะคะวันต่อไปเราตีอีกเฮ้ยสมมติวันนี้ ได้สี่สิบสอง ขนมเรามันยังเหมือนเดิมไหมเรายังได้ความฟูนุ่มเหมือนเดิมไหมถ้าได้นะคะ ก็ให้จดค่านี้เอาไว้ทุกครั้งที่เวลาเราเราทำขนมเนี่ย บางทีอาจจะไม่ได้มีค่าที่ตายตัวขนาดนั้น แต่ค่านี้มันมาจากการที่เราเป็นคนช่างสังเกตแล้วก็การจดจำเนาะเราก็จดเอาไว้ พอวันไหนก็แล้วแต่ที่เราตีเรารู้สึกว่าวันนี้ไข่ขาวเหลวให้เราลองเอาวิธีนี้ไปชั่งน้ำหนักดูก็คือทำเหมือนเดิมเลย ไข่ขาวก็จะมีปริมาตรที่แบบมีความหนักมากขึ้นนะวิธีนี้เราก็จะต้องหาทางแก้ไขก่อนที่จะไปเป็นส่วนผสมในขั้นตอนถัดไปคือตีจนจบอบมาเสร็จแล้วใช้ไม่ได้นะคะ วิธีนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถกำหนดไข่ขาวที่เราจะตีเนี่ยให้มันเท่าเดิมเหมือนกันเป๊ะทุกครั้ง แต่แต่อันนี้แถมให้นะก็คือใครที่ใช้วิธีนี้นะคะ ไข่ขาวจะต้องควบคุมอุณหภูมิด้วยนะคะ อย่างบางคนบอกว่าอุณหภูมิห้อง ห้องแต่ละคนไม่เหมือนกันนะทุกคน สมมติว่าห้องเชฟมดอุณหภูมิ ยี่สิบ ไข่ขาวเชฟมดก็อาจจะไม่เกิน ยี่สิบสอง องศา แต่ถ้าห้องของที่เราตีสมมติอุณหภูมิ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ไข่ขาวก็อาจจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่านั้น เพราะฉะนั้นอุณหภูมิห้องของแต่ละคนก็ต้องกำหนดด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ค่ามาตรฐานของไข่ขาวที่เราตี แล้วฟูเท่ากันเหมือนเดิมทุกครั้งแล้วก็เป๊ะแน่นอนค่ะ